นี่คือหนึ่งไฮไลท์ของบูธ Hyundai ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะ นั่นคือตัวของ hyundai Santa Fe เอ็กซ์ อาร์ ที Concept นะฮะ จะมีชุดแต่งที่นำเข้าจากเกาหลีมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวชุดแต่งนี้จะยังไม่ได้ขายนะ ก็เอาเข้ามาดูfeedback ว่าลูกค้าเนี่ยชอบกันไหมนะ ซึ่งแน่นอนว่าในตัวของชุดแต่งตรงนี้ จะมีเรื่องของล้อยางที่เป็นออฟโรดชุดบรรทุกเนี่ยที่เป็นราวหลังคาด้านบน รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระภายนอกตัวรถ รวมถึงในตัวของ Hyundai Santa Fe Hybrid นะครับ ก็จะมีตัวโปรโมชั่นเข้ามาด้วย ก็รับราคาพิเศษเริ่มต้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นานสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือน และคันต่อมานะครับ นี่คือ Hyundai Ioniq ไฟว์
รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ดีไซน์โดดเด่นไม่ซ้ำใครนะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นรับราคาพิเศษเริ่มต้น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน หรือเลือกผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
ต่อมานะฮะ Hyundai Staria นะเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่เป็น Staria Essence นะสำหรับลูกค้าองค์กร
รับราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
หรือว่าข้อเสนอสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน หรือเลือกรับส่วนลดเงินสดสูงสุด สี่แสน บาท และคันนี้คือ Hyundai Palisade นะใครต้องการรถ เอส ยู วี ที่เป็นครอบครัวเนี่ยพื้นที่ใช้งานใหญ่ๆ พื้นที่ใช้งานเยอะๆเนี่ยคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้แน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้มีส่วนลดสูงสุดเนี่ยถึง สามแสน บาทนะครับ หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยนานสูงสุด สี่สิบแปด เดือน
และภายในบูธยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมาย ซึ่ง Hyundai จะมาพร้อมกับแคมเปญ Hyundai Deal So Good
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นทางเลือกมีส่วนลดต่างๆ ให้เราเนี่ยออกรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ใครที่สนใจรถของ Hyundai นะครับ มาดูกันได้เลยที่บูธของ Hyundai ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ